ไม่เกิน แปดพัน บาทเนี่ยตัวนี้น่าจะกินเรียบในเรื่องของการเล่นเกมนะครับเขาใช้ชิปของ Dimensity แปดสามห้าศูนย์ Ultimate นะครับกับ rate ราคาเท่านี้ถือว่าถูกมากนะครับผมใช้คำพูดว่ามันติดนิ้วจริงนะเนี่ยปึ๊บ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 เฮ้ยโทรศัพท์ เจ็ดพันเก้าร้อย ได้ขนาดนี้เลยเหรออันนี้ถือว่าดีมากเนาะแล้วก็สวัสดีไอ้เกรียนเดี๋ยวเจอเราแน่
สวัสดีไอ้เกรียน เดี๋ยวเจอเราแน่
นี่ กราบสวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT ครับต้องบอกเลยว่านี่คือโทรศัพท์ Infinix gt 30 Pro ที่ผมกล้าพูดเลยนะว่าถ้าใครขายโทรศัพท์มือถือไม่เกิน แปดพัน บาทเนี่ยตัวนี้น่าจะกินเรียบในเรื่องของการเล่นเกมนะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้ใส่ทุกฟีเจอร์ที่แบบเหมือนกับโทรศัพท์เครื่องละ สองสามหมื่นอ่ะคือเขาใส่มาให้หมดเลยนะครับอย่างแรกเลยตัวเครื่องอันนี้ผมพามาดูกันก่อนนะครับด้านหลังเป็นไงมีไฟเอฟเฟกต์แบบว่าสวยงามตระการตามากนะครับดูสวยแบบมีไฟเล่นแบบวิววิววิวด้วยแต่อันเนี้ยมันเป็นแค่กิมมิคเฉยๆนะครับสิ่งที่แบบว่าทำให้โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ในการเล่นเกมที่ดีจริงๆคือในเรื่องของตัว trigger ครับคือเครื่องตัวนี้เขาจะมี trigger นะครับเราเห็นมันจะเป็นเหมือนกับวงรีอยู่นะครับตรงด้านนี้ซ้ายขวาก็เอาไว้สำหรับเวลาที่คุณจะเล่นเกมแล้วคุณก็กดได้แบบปั๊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 บอะไรอย่างนี้ในการเล่นเกมเนาะแล้วตัวนี้นะครับเขาใช้ชิปของ Dimensity แปดสามห้าศูนย์ Ultimate นะครับซึ่งตัวนี้เป็น ซี พี ยู แบบ Octa Core เอาไปเล่นเกมแบบพวก Genshin อะไรเงี้ยปรับกลางค่อนสูงได้สบายๆเลยกับ rate ราคาเท่านี้ถือว่าถูกมากนะครับแล้วในส่วนของตัวเครื่องตัวนี้หน้าจอคือจอเนี่ยให้มาเป็นแบบสเปคค่อนข้างโหดเป็นไซส์ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับแล้วก็เป็นแบบ แอล ที พี เอส นะครับตัวนี้จะเป็นหน้าจอ AMOLED OLED ความละเอียดจะอยู่ที่ หนึ่งจุด ห้า เค ด้วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวอัตรา refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ถามว่าลื่นแค่ไหนอันนี้ผมลองสไลด์ให้ดูนะครับคือแบบ มันติดมือมันไปไวมากตัวนี้นอกจากได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับตัว Touch Sampling Rate อ่ะจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วเขาจะมีในส่วนของตัว Instant นะครับเป็นตัว Touch Sampling Rate อีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์มันก็เลยแบบผมใช้คำพูดว่ามันติดนิ้วจริงนะเนี่ย ปึ๊บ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 ให้ดูคือการที่ test อย่างเงี้ยมันทำให้รู้เลยว่าเวลาที่เราเล่นเกมอ่ะมันจะแบบติดมือขนาดไหนเนาะแล้วก็ในส่วนเรื่องค่าสีตรง ดี ซี ไอ พี สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสว่างเนี้ยถ้าสมมติคุณมาอยู่พวกกลางแจ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตัวเนี้ยได้ถึง สี่พันห้าร้อย nit ผมจะลองเปิดให้ดูนะครับอันนี้คือแบบสว่างสุดอันนี้คือแสงจ้าเลยแต่ถ้าสมมติจะเอาแบบเล่นเองเล่นจริงเนี้ยอยู่แค่ประมาณระดับเนี้ยอันนี้ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับทีนี้ถามว่ามันมีสเปคอื่นๆอย่างไรบ้างเขาจะมีผลิตออกมาสองเวอร์ชันรุ่นที่เป็น RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกตัวนี้คือตัวราคาเริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้าซื้อตัวนั้นมาเขาจะเป็นแพ็กเกจกล่องแบบกล่องเดียวๆตัวนี้นะครับแต่มันจะมีอยู่สองสีนะครับจะเป็นตัว Shadow เอ เอ็น เอส นะครับกับตัว Blade White นะจะมีสีขาวกับตัวที่เป็นสี Shadow รุ่นที่เป็น RAM สิบสอง กิกกับ ROM ห้าหนึ่งสอง ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ว่ามันมีโปรเหลืออยู่ หนึ่งหมื่น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งเขาจะมีไฟ อาร์ จี บี ทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ เพียงแค่ว่าไอตัวเครื่องที่เป็น RAM แปด กิกเนี่ย action ของไฟเนี่ยเขาจะไม่ได้เยอะเหมือนเท่ากับตัวรุ่นที่เป็น สิบสอง กิก และเขาจะมีโปรพิเศษวันเปิดตัวช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนทาง Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop นะครับ แล้วเขาไม่ได้มาแค่โทรศัพท์มือถือ เขาจะมาเป็นแบบแพ็กเกจตามนี้เลยก็คือเป็นกล่องแบบพรีเมียมนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะแถมชุดกล่องตัวนี้มาอีกหนึ่งกล่อง ถามว่าไอ้กล่องพรีเมียมตัวนี้มันมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นกล่องตัว จี ที Pro Gaming Kit นะครับผมอ่ะเปิดออกมาปั๊บอย่างแรกเลยมันจะมีเคสพิเศษ ซึ่งมันไม่ใช่เคสปกตินะครับไอ้เคสตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเคสที่ทำให้โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันรองรับฟังก์ชันแม่เหล็ก MagSafe นะครับก็แบบเอาไว้แปะอะไรต่างๆได้ พอใส่เข้ามาเสร็จปุ๊บเคสตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะปิดไฟ อาร์ จี บี ไฟ อาร์ จี บี ยังคงมองเห็นอยู่สวยงามนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในกล่องที่เขาแถมมาอีก มันจะมีพัดลมแบบ magnet นะครับพัดลม magnet ตัวนี้ถือว่าทำออกมาดีมาก เขาจะไว้แปะปุ๊บอย่างนี้ครับแล้วก็ช่วยระบายความร้อนได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวสายครับที่เอาไว้ต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย ยู เอส บี Type C ก็เสียบเข้าไปได้เลยแล้วเราก็สามารถเปิดพัดลมเพื่อระบายความร้อนได้ แต่หลายคนจะแบบเฮ้ยมันต้องมีพัดลมงี้เลยเหรอพี่ เครื่องมันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอจริงๆเครื่องนี้มันไม่ได้ร้อนนะ ตัวนี้เขาจะมีในส่วนของตัวเทคโนโลยีการระบายความร้อนด้านในเป็นแบบ ทรี ดี Vapor Cloud Chamber นะครับ ก็จะมีการใส่ในส่วนของตัวแผ่น cooling นะครับที่เป็นแบบกราไฟต์นะครับที่เป็นสื่อการนำกระแสไฟฟ้าได้ด้วย แล้วก็นำความร้อนได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็เพิ่มความจุของเหลวนะครับเข้าไปในตัว chamber อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้ก็ทำให้การระบายความร้อนดีกว่ารุ่นก่อนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันทำให้ลดอุณหภูมิได้ประมาณสัก สองถึงสาม องศา อันนี้ถือว่าเรื่องความร้อนหายห่วง แต่ถ้าสมมติใครแบบเล่นหนักจริงเล่นทั้งวันต้องการเสริมเขามีพัดลมแถมมาให้ด้วยสำหรับรุ่นที่เป็น สิบสอง กิกอ่ะของเสริมว่าไปทีนี้ถามว่าถ้าสมมติของติดกล่องปกติมันมีอะไรบ้างพี่เรามาดูกันนะครับแน่นอนพวกนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้ออะแดปเตอร์ชาร์จเพราะเขาจะมีในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้ โดยตัวอะแดปเตอร์ชาร์จที่เขาแถมมานะครับนี่บอกเลยว่าโทรศัพท์มือถือรองรับ สี่สิบห้า วัตต์เขาแถมอะแดปเตอร์ สี่สิบห้า วัตต์มาให้เลย จะเป็นในส่วนของตัว ยู เอส บี Type A นะครับในการเสียบชาร์จ แล้วก็ยังคงมีในส่วนของตัวสายชาร์จ เขามีสายชาร์จแถมมาให้นะ A to C หนึ่ง เส้นนะครับ แล้วก็อุปกรณ์นอกเหนือจากนี้ ถ้าใครซื้อแพ็กเกจ สิบสอง กิกอะคุณจะได้เคส สอง ตัวเลย คือเขามีเคสแถมที่อยู่ในกล่องแยกใช่ไหมแล้วก็ภายในกล่องโทรศัพท์มือถืออะจริงๆเขาก็จะมีในส่วนของตัวเคสแถมมาให้ด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นเคสสีใสแบบซิลิโคนปกติ ตัวนี้จะไม่ได้รองรับ MagSafe อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะใช้เคสแถมที่มากับภายในโทรศัพท์มือถือ หรือว่าจะเป็นเคสแถมในกล่อง gift box นะครับ ซึ่งเอาตรงๆเลยเคสกล่อง gift box สวยกว่ากันเยอะนะครับเนี่ยมันก็จะมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วกันถือว่ามี spare สำรองไว้ให้อ่ะเห็นของแถมกันไปเยอะแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งของแถมที่ให้มาเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะก็เริ่มแรกเลยนะครับในส่วนของตัวฝาด้านหลังของเขาเนี่ยมันมีความสวยงามมาก คือมันเป็นเหมือนกับแผ่นกระจก แต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่กระจก น่าจะเป็นพลาสติกชนิดพิเศษชนิดหนึ่งนะครับ มันทำให้แบบมันดูมีความเงาพิเศษมากๆ แล้วก็ ในส่วนของตรงกล้องด้านหลังตรงนี้เขาจะมีตัวขอบสีแดงๆตัดออกมาสวยงามมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเลนส์กล้องหลังเนี้ยร้อยแปดล้านพิกเซลนะ เอฟ หนึ่งจุดแปดเก้า แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเลนส์ Ultra Wide อีกแปดล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง ตัวกล้องเดี๋ยวไว้ว่ากันนะครับในส่วนของตัวด้านหน้าตรงนี้อ่ะมีกล้องหนึ่งตัวอยู่ทางด้านหน้าตัวนี้จะเป็นกล้องสิบสามล้านพิกเซลนะครับถามว่าเครื่องนี้มีจุดเด่นอะไรอย่างแรกเลยนะครับเรื่องดีไซน์ด้านข้างของตัวเครื่องที่มันดูไม่ออกว่ามันคือโทรศัพท์มือถือแบบที่มันมีปุ่มซ่อนเอาไว้แล้วกันเนาะเพราะว่าตรงเนี้ยคุณจะเห็นว่ามันมี trigger ซ่อนอยู่บางๆถ้าแบบไม่ลองสังเกตให้ดีๆจะมองไม่เห็นเลยว่ามี trigger อยู่นะครับแล้วก็ trigger ตัวเนี้ยเราสามารถกดได้ค่อนข้างจับถนัดมือพอดีไอตัวโค้งตรงเนี้ยมันทำออกมาให้รองรับกับนิ้วได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวปุ่ม power มีมาให้เป็นสีแดงเพิ่มเสียงลดเสียงด้านบนตรงนี้มีลำโพงนะครับซึ่งลำโพงตัวเนี้ยเขาจะมาสองท่านก็คือด้านล่างกับด้านบนนะครับเป็นลำโพงคู่แบบ High Res แล้วก็มีในส่วนของตัว ไอ อาร์ นะครับที่เอาไว้สั่งทานแทนรีโมทได้มีตัวไมโครโฟนเอาไว้ตัดเสียงเนาะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้เขาจะมีถาดใส่ซิมซึ่งถ้าสมมุติลองกดออกมาดูเนี่ยมันจะรองรับ Dual Nano SIM เลยก็คือสามารถใส่สองซิมได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น eSIM เนาะแล้วก็ Type C อย่างที่บอกชาร์จได้ สี่สิบห้า วัตต์ตัวเครื่องนี้แบตเตอรี่จะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ในเรื่องของการชาร์จไร้สายเครื่องนี้รองรับอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ด้วยกันนะครับแล้วก็สามารถเอาไปชาร์จให้เครื่องอื่นได้ก็คือถ้าเสียบสายเอาไปชาร์จเครื่องอื่นเนี่ยอยู่ที่ สิบ วัตต์แต่ถ้าสมมติอยากจะชาร์จพวกหูฟังนาฬิกาอะไรพวกนี้วางทับไว้บนนี้จะ reverse ออกมาได้ที่ ห้า วัตต์ด้วยกันอ่ะเรามาลองดูโทรศัพท์กันก่อนเลยมีอะไรเจ๋งๆบ้างนะครับความแรงกันก่อนในส่วนตัว Geekbench หก นะครับตัวนี้ความแรงของ ซี พี ยู เนี่ยผม test ออกมาถือว่าโหดมาก Single Core หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า Multi Core อยู่ที่ สี่พันหกสิบสอง นะครับอย่าลืมนะโทรศัพท์ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ อันนี้ความแรงอ่ะต่อให้คุณซื้อตัว แปด กิกหรือว่าตัว สิบสอง กิกความแรงได้เท่ากันนะครับ ดังนั้นราคาเครื่องนี้พอเปรียบเทียบกับตัว เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้นะครับ ตัวการ์ดจอของเขาเนี่ยจะใช้ตัว Mali จี หกหนึ่งห้า เป็นตัว เอ็ม ซี หก นะครับ ได้คะแนน จี พี ยู Score เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบหก แต้มด้วยกัน ทีนี้ถ้าสมมติลองมาดูในส่วนของตัว AnTuTu กันบ้างนะครับ AnTuTu ก็ถือว่าเป็นโปรแกรม benchmark ที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือได้เนาะ ตัวนี้ได้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าพันหกร้อยหกสิบห้า แต้มด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากๆนะครับ สูงแบบ เฮ้ย โทรศัพท์ เจ็ดพันเก้าร้อย ได้ขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้ถือว่าดีมากเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ อันนี้ผมมีการทดสอบเนี่ยนะ แบตเตอรี่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ถามว่าพอไหมต่อการใช้งาน ผมลองเปิด YouTube นะครับ เปิดเสียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ได้อยู่ที่ เจ็ด ชั่วโมง สามสิบเก้า นาที อันนี้ก็คือในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ที่เขามีมาให้ แต่ก่อนที่จะไปดูเกมนะครับ ผมพามาดูแอปตัวนี้ มันจะชื่อว่าแอป X Arena นะครับ ค่า โอ้โห เสียงนี้ดังมาก คือถ้าสมมติใครจะเล่นเกมเนี่ยผมแนะนำว่าให้เข้าผ่านตัวแอป X Arena ตัวนี้นะครับ คุณก็สามารถปรับได้หลากหลายโหมดเนี่ยมันจะมีเกม ROV เกมต่างๆ อะไรต่างๆ ใช่ไหม ซึ่งถ้าคุณเข้าผ่านตัวนี้มันจะมีการ optimize ในส่วนของตัวเกมออกมาให้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็เขามีฟีเจอร์ฟังก์ชันหนึ่งที่รู้สึกเป็น เอ ไอ เอามาแบบให้ช่วยตลกตลกแล้วกัน ตรงนี้ครับมันจะมีรูปไมโครโฟนนะ ถ้าสมมุติเรากดเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นตัวเปลี่ยนเสียงวิเศษนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเสียงของเราเวลาในการพูดคุยหรือว่าในการ cast อะไรต่างๆ ได้ด้วยเนาะอ่ะอย่างสมมติผมลองเปลี่ยนเป็น เสียงของอันวานะครับผมนี่สวัสดีไอ้เกรียนเดี๋ยวเจอเราแน่
สวัสดีไอ้เกรียน เดี๋ยวเจอเราแน่
นี่ <laughs> มันก็จะเป็นแบบ เอ ไอ ที่เราสามารถเปลี่ยนเสียงหรือว่าเปลี่ยนอะไรต่างๆได้นะก็ไว้เล่นสนุกๆได้อันนี้มันก็จะมีให้ใช้ฟรีอยู่ประมาณสี่แบบด้วยกันนะครับแล้วก็แบบอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องปลดล็อกเสียเงินนะครับก็ราคาอยู่ประมาณสองดอลลาร์อะไรประมาณนี้ก็ใครอยากจะซื้อเพิ่มสามารถไปซื้อเปลี่ยนเสียงตัวละครได้แล้วก็ในส่วนของแอป X Arena เนี่ยมันก็จะสามารถแบบเซตโปรไฟล์ต่างๆในประวัติคำสั่งซื้อของเราได้เนาะแล้วก็ในตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิด X Arena นะครับก็ถ้าเปิดใช้งานมันก็จะเป็นการดู status สถานะว่าตอนนี้แรมเท่าไหร่ ซี พี ยู เท่าไหร่กดตั้งค่าอะไรได้ไหมก็เป็นแค่การจัดการเกมทั่วๆไปนะครับงั้นเอางี้เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกม Asphalt แล้วกันนะครับอันนี้ผมมีเซต trigger ไว้แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะสนุกแค่ไหนเพราะเอาจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ trigger ที่ไว้กดด้านซ้ายด้านขวาอย่างเดียวนะเพราะว่ามันยังมีในส่วนของคำสั่งแบบว่าถ้าเอียงเงี้ยเอียงซ้ายหรือเอียงขวาจะเป็นการกดปุ่มด้านซ้ายหรือด้านขวาขึ้นอยู่กับว่าเราเซตแบบใดนะเพราะว่าตัวโทรศัพท์มันจะมีในส่วนของตัว gyro ที่สามารถวัดในส่วนของความเอียงได้ด้วยนี่ลำโพงดังมาก ชูดนี่ นี่ฉีดในตัดเห็นนะใช้ trigger ฉีดในตัด อืม อืมอืมอืมหลบหลบหลบนี่ฉีดในตัดอีก อ่ะเบรกเบรกเบรกเข้าโค้งเบรกเข้าโค้ง drift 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 โอ้โห เป็นไงพอมันมี trigger มันเล่นเกมสนุกกว่าเดิม ฉีดในตัดไปดิ นะ นี่ฉีดในตัดยาวๆชนะ แหมนี่แหละนี่คือข้อดีของ trigger สำหรับใครที่แบบว่าเล่นเกมอะไรพวกนี้คือมันไม่จำเป็นที่แบบว่าต้องเอาไปเล่นแค่เกมยิงปืนอย่างเดียวนะมันเอามาเล่นแบบเกมพวกเกมขับรถเงี้ยฉีดในตรัสยิงอะไรเงี้ยมันสามารถเซตได้หมดหรือบางคนแบบว่าเล่นเล่นเกมแบบ อันเนี้ย trigger เป็นยิงใช่ไหมอันนี้ trigger เป็นซูมใช่ไหมแล้วเวลาที่แบบว่ากระสุนหมดเงี้ยสะบัดมือถือเงี้ยให้มันเป็นแบบเปลี่ยนกระสุนเงี้ยสามารถทำได้หรือว่าแบบให้เอียงมาเงี้ยให้มันเป็นการเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยน magazine เงี้ยก็สามารถทำได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเซตแบบไหนนะครับส่วนวิธีการเซตคือเซตไม่ยากนะครับเข้ามาในส่วนของตัวเกมตัวเนี้ยปัดซ้ายตรงนี้ออกมานะครับแล้วมันก็จะมีฟีเจอร์พื้นฐานตรงนี้ก็สามารถเซตได้ก็ถ้าอยากจะประหยัดแบตสมดุลประสิทธิภาพอันนี้ก็เลือกวันนี้ผม test แบบประสิทธิภาพเนาะส่วน trigger ลากลงมาด้านล่างสุดครับมันจะมีคำว่า จี ที Trigger ครับพอกดเข้ามาตรงนี้เนี่ยเราสามารถเซตได้เลยนะครับว่า combo ตัวนี้ไว้ใช้กับเกมนี้เพิ่มแบบไหนเราอยากสามารถเซตแบบไหนเพิ่มต่อ แอล อาร์ เนี่ยเราสามารถเซตแยกได้เลยแล้วก็ combo ในกดเดียวอันนี้ถือว่าแอบขี้โกงนิดนึงแล้วกันบางเกมพวกที่เป็นเกมแบบเกมแนวต่อสู้เงี้ยครับถ้าสมมุติเราแบบอยากจะปล่อย combo ใช่ไหมแบบกดขึ้นลงลงซ้ายขวาเงี้ยแทนที่เราต้องกดขึ้นลงลงซ้ายขวาเราสามารถเซตให้มันเป็น combo นะครับก็คือกดปึ๊บทีเดียวเป็นการกดขึ้นลงลงซ้ายขวาได้เลยแต่ตรงนี้ ทาง Infinix นะครับเขามีการเขียนไว้เลยนะครับว่าเสี่ยงโดนแบนได้ ถ้าจะใช้เนี่ยต้องพิจารณาดีๆนะครับมีโอกาสที่จะโดนแบนนะครับ อันนี้ก็ถือว่ายังดีมีคำเตือนให้เราไม่ให้ใช้เสร็จปุ๊บโดนแบนแล้วเราซวยอีก แต่ถ้าสมมติคุณเล่นเกมออฟไลน์อะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับก็เอาไปเล่นแบบหนุกๆได้ และนอกเหนือจากไอตัว จี ที Trigger ตัวนี้นะครับยังมีในส่วนของตัว Magic Button นะครับก็คือเราสามารถตั้งค่าฟังก์ชันของปุ่มระดับเสียงตอนขณะเล่นเกมได้นะครับสมมุติแบบว่าปุ่มเพิ่มระดับเสียงกับปุ่มลดระดับเสียงเนี้ยเราจะตั้งเป็นฟังก์ชันอะไรเงี้ยเราสามารถเซตได้เปลี่ยนจากเพิ่มเสียงลดเสียงเป็นปุ่มอย่างอื่นแทน อันนี้ก็ผมยังไม่เคยเห็นแล้วกัน ปกติมันจะเป็น trigger ปุ่มที่ สอง ปุ่มที่ สาม อันนี้เขาเปลี่ยนปุ่มที่มีอยู่แล้วอ่ะให้มันเป็นฟังก์ชันอย่างอื่นได้เออก็สามารถเซตได้ แล้วก็นอกเหนือจากตัวนี้นะครับยังมีโหมด e-sport Super Boost เพิ่มประสิทธิภาพเครือข่ายอะไรพวกนี้ ซึ่งเครื่องนี้รองรับ Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดสี่ เนาะอันนี้ก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเล่นได้สบายอย่างตอนนี้ผมก็ต่อเน็ตเล่นอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องการปฏิเสธการโทรอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกแอบชอบสำหรับเจ้าตัว จี ที Trigger ตัวนี้คือ เวลาที่ไม่ได้เล่นเกมเนี่ยไอตัว จี ที Trigger ตัวนี้มันสามารถใช้งานได้นะครับ อย่างเช่นสมมติอยู่ในแอปกล้องใช่ไหมแล้วผมอยากจะถ่ายรูปนะครับ เราสามารถเปลี่ยนไอปุ่ม Trigger ตัวนี้ให้มันเป็นปุ่มถ่ายรูปได้กดปั๊บนี่ กดปั๊บนี่เป็นการถ่ายรูปหรืออยากถ่ายรูปรัวครับกดค้างปั๊บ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 ก็จะสามารถถ่ายรัวได้แบบ ยี่สิบ ภาพเลย อันนี้ก็จะเป็นในโหมดของการถ่ายภาพนะครับแล้วก็ถ้าสมมติอยากจะแบบเล่นวิดีโอ สมมติผมดู YouTube แล้วกัน นอกเหนือจากเล่นเกมเครื่องนี้คือ Entertainment ค่อนข้างจัดเต็มมากอ่ะตอนนี้อยู่ในหน้า YouTube ใช่ไหมแล้วแบบเราดูวิดีโออยู่ใช่ไหมเราสามารถใช้ในส่วนของตัว trigger พวกเนี้ยในเป็นฟังก์ชันแบบว่าแตะสองครั้งเป็นการเล่นหรือหยุดได้นะครับเช่นปั๊บปั๊บ นี่จะเป็นการหยุดวิดีโอนะครับแตะสองครั้งเล่นต่อปั๊บปั๊บ นี่นะครับก็คือกดปั๊บปั๊บมันก็จะเล่นวิดีโอแล้วก็กดปั๊บปั๊บก็จะเป็นการหยุดวิดีโอได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะใช้งานในรูปแบบใดอันนี้ก็ถือว่าดีมันเหมือนมีปุ่มเพิ่มมาให้นะครับ แล้วก็อ่าถ้าคุณอยากจะใช้งานอย่างอื่นเอาจริง ๆ มันยังทำได้อีกนะครับ คือเวลาที่อยู่หน้า home อย่างเงี้ยครับ แล้วคุณแบบว่าอยากจะเล่นเกมบ่อยๆ เกมที่เราชอบเล่นอย่างเช่น ROV พับ จี อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วขี้เกียจแบบเลื่อนหาไอคอนแบบเอ้ยไอคอนอยู่ไหนเราจะแบบไปเปิดเกมนู้นนี้นั้นยังไง อันเนี้ยมันมีวิธีการทำง่ายกว่านั้นครับ คือให้ไปเซตตั้งค่าครับ พอเราเซตตั้งค่าในส่วนของตัวปุ่มด้านข้างเสร็จปุ๊บนะครับ เราอยู่หน้าจอ home นะครับ แล้วเราอยากเล่นเกมที่เราเซตไว้นะครับ ให้ทำการกดค้างปุ๊บ มันก็จะสามารถเข้าเกมได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเกมที่เราเซตไว้นะครับ หรือว่าถ้าสมมติเป็นการแตะสองครั้งเนี่ย จะเป็นการเปิดแอป คือมันสามารถเซตได้ว่ากดค้างเปิดเกม กด สอง ครั้งเปิดแอป อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะใช้งานในรูปแบบใด เออ อันนี้ก็ถือว่ามีพวกฟังก์ชันช่วยเหลืออะไรต่างๆ ให้มาค่อนข้างเยอะมาก อ่ะทีนี้ลองมา test ความแรงกันนิดนึงดีกว่าสำหรับในเรื่องของการเล่นเกม อ่ะมาลองเกม Genshin กันก่อนเลยนะครับ เกมนี้เนี่ยผมจะปรับกราฟิกระดับกลางเอาไว้นะครับ แล้วก็จะปรับในส่วนของตัว frame rate เป็น หกสิบ เฟรมนะครับ ลองเล่นดูนี่ ต้องบอกตรงว่าเจ้าตัว Dimensity แปดสามห้าศูนย์ Ultimate เนี่ยเล่นได้ลื่น เรียกได้ว่าลื่นไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสบาย พอมันเป็นแบบ ทรี ดี Vapor Cloud Chamber มันทำให้การระบายความร้อนเนี่ยระบายความร้อนออกมาได้ดีนะครับ แต่ตรงนี้ผมแอบบอก trick นิดนึงแล้วกัน เพราะว่าเจ้าตัว Infinix เนี่ยเขาจะมีใส่พวก เอ ไอ Gaming มาค่อนข้างเยอะมาก ใครที่เล่นเกม Genshin นะครับมันจะมีฟังก์ชันลับอยู่ฟังก์ชันหนึ่ง โดยวิธีการใช้นะครับปัดขวาออกมานะครับแล้วก็เลื่อนลงมาทางด้านล่างสุดครับเขาจะมีฟังก์ชันพิเศษแต่ละเกมนะครับมันจะมีคำว่ากล่องวิเศษ เอ ไอ ครับก็ถ้าสมมุติกดเข้าไปดูในกล่องตัวนี้นะครับมันจะมี หนึ่ง เลยเร่งบทพูดได้บางคนขี้เกียจอ่านใช่ไหมสองนะครับเวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยให้มันเก็บของ auto ได้นะครับสามนะครับแก้การถูกแช่แข็งเพราะบางครั้งโดนมอนมาเงี้ยปุ๊บตัวเรามันจะโดนแข็งใช่ป่ะเราสามารถใช้ตัวเนี้ยในการแก้การแช่แข็งได้นะครับแล้วก็สี่ครับล็อกการวิ่งให้วิ่งตรงแบบ auto เลยเอออันนี้ก็คือจะมีมาให้ซึ่งไอตัวกล่องวิเศษ เอ ไอ เนี่ยผมบอกก่อนนะมันจะขึ้นอยู่กับทาง Infinix เนี่ยเขาจะอัปเดตฟังก์ชันอะไรใส่มาให้ ถ้าสมมติไปเล่นเกมอื่น กล่องวิเศษนี้มันก็จะเป็นฟังก์ชันอื่น ถ้าไปเล่นเกมขับรถ มันอาจจะเป็นฟังก์ชันแบบฉีดไนตรัสทางตรงให้อัตโนมัติ อันนี้ขึ้นอยู่กับเกมนั้นๆ แล้วก็ในอนาคต Infinix เนี่ยเขาจะปล่อยอัปเดตออกมาเรื่อยๆ แต่ถ้าณวันนี้เท่าที่ผมลองกับเกม Genshin ก็จะมีฟังก์ชันกล่องวิเศษ เอ ไอ พวกนี้ใส่เข้ามาให้นะครับก็เนี่ยจะเห็นว่าในเรื่องของการเล่นเกม Genshin อะไรต่างๆ ก็ยังคงลื่นอยู่นะครับภาพที่ออกมาค่อนข้าง smooth แต่อันนี้ต้องบอกนิดนึงนะครับว่ามันก็มีอาการแบบ frame rate แอบเหวี่ยงนิดๆ ก็คือบางช่วงเนี้ยมันแบบดูลื่นเลย บางช่วงอาจจะมีตกลงมานิดนึง แล้วก็กลับมาลื่นใหม่นะครับ ก็ถ้าถามผมอะรับได้ไหม ก็ยังรับได้ในแบบสบายๆ เพราะอย่าลืมว่าราคาเครื่องอะตัวเริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ถือว่าถูกมากแล้วก็สามารถปรับได้ค่อนข้างโอเคสุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปลองต่อกันกับอีกเกมหนึ่งครับกับเกม RoV อ่ะมาต่อเกม RoV กันบ้างดีกว่านะครับเกมนี้ก็เป็นเกมยอดฮิตที่เรียกได้ว่ามือถือขายดีเพราะเกมนี้แหละครับอ่ะถามว่า trigger เกมนี้ใช้ได้ไหมเอาจริงๆผมก็มีเซตไว้นะแบบกด R ปุ๊บเป็นการปล่อยตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าสมมติกด L เนี่ยจะเป็นการเคลื่อนที่เนี่ยกดไว้เพื่อเคลื่อนที่อะไรพวกนี้นะครับในส่วนของการเซตปัดขวาออกมานะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างสุดตรงนี้แล้วก็จะมีในส่วนของตัว จี ที Trigger ใช่ไหมแล้วก็มาตรงเพิ่มกลยุทธ์ตรงนี้นะครับกดบวกได้เลยแล้วเราก็เอาไอ้ตัวปุ่ม L กับ R เนี่ยเราจะเป็นแบบไหนกดและกดหรือปล่อยนะครับอ่ะสมมุติผมเอากดไอ้ตัว L ตรงนี้จะเอาไว้ตรงไหนอ่ะสมมุติว่าผมจะเป็น skill ไว้ recall แล้วกันตอน L นะครับแล้วก็ตอน R ผมเอาแบบกดเหมือนเดิมนะครับเอาไว้ตรงแถวหมัดกำปั้นตรงนี้นะครับเพื่อให้มันเป็นการกดตรงนี้แล้วก็กดติ๊กถูกนะครับแล้วก็แบบกำหนดเองอ่ะสมมุติผมกำหนดไว้เลย ROV เก็บ save เรียบร้อยมันก็จะได้เลยนะครับมันจะมีชื่อเก็บเอาไว้ แล้วก็รอบหน้าเวลาที่เราเข้าเกมเล่นมันก็จะเปิดให้อัตโนมัติอย่างเช่นตอนนี้ ผมจะกด recall ปั๊บเนี่ยเรียก recall ใช้ skill recall ทันทีนะครับเนี่ยใช้ skill recall ซึ่งถ้าเราเซตแบบกดก็คือถ้ากดค้างมันจะเป็นการกดต่อ แต่ถ้าสมมติเราเซตแบบกดปล่อยนะก็คือกดค้างมันจะเป็นการกดแล้วก็ปล่อยอยู่ดีนะครับเออแล้วเครื่องนี้เอาจริงๆเขารองรับ Full Day หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมตลอดวันด้วยตอนเล่น ROV เนี่ย touch ลื่นๆเลย นี่ขนาดผมเล่นมาหลายเกมแล้วนะครับ frame rate เนี่ยยังได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนิ่งๆ ใครที่แบบว่าชอบเล่น ROV เนี่ยเล่นกันลื่นๆ ยาวๆเลย ไม่ต้องห่วงเลยว่า frame rate มันจะ drop frame rate มันจะตกคุณจะได้แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมคายาวๆครับ เนี่ยเล่นได้ง่ายลื่นเลย ROV ชุบปุ๊บปุ๊บ ตีตีตีขี้ตีโอ้โหบอกเลยว่าราคาเครื่องเท่านี้กับความแรงที่ได้ถือว่าจบโอ้ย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  โอ้ยตาย <laughs> ส่วนเสียงก็ถือว่าโอเคนะครับค่อนข้างดังใช้ได้พอสมควรนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองต่อกับเกม Delta Force นิดนึงละกันนะครับเกมนี้ผมจะปรับเป็นแบบ Ultimate นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยปรับเป็นแบบ frame rate สูงนะครับถ้า frame rate สูงมากเนี่ยภาพมันจะเหลือแค่แบบงดงามนิดนึงแล้วกันผมก็เลยตั้งค่าเป็นแบบ frame rate สูงแล้วก็ Ultimate ถามว่าเล่นเป็นยังไงเล่นได้ลื่นนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับในเรื่องของตัว Touch Sampling ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีพอมันได้เป็นจอแบบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็ Touch Sampling Rate อยู่ที่สองร้อยสี่สิบเนี่ยมันทำให้แบบเวลาลากอะไรต่างๆติดมือมากซึ่งเครื่องนี้เท่าที่ผมได้ลองเล่นมานะจอตัวนี้มันแบบทำออกมาเพื่อคนที่ชอบเล่นเกมจริงๆนะครับคือมันลื่นแล้วมันติดนิ้วมากคือถ้าสิบไปสิบตลอดอะแบบไม่มีติดไม่มีหลุดเลยนะครับอันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีอ่ะเดี๋ยวเรามาลองอีกเกมหนึ่งเกม พับ จี แล้วกันนะครับอันนี้เราจะตั้งค่าเป็นแบบ เอช ดี อาร์ เอช ดี นะครับ frame rate ตั้งค่าเป็นแบบ Ultra ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่คนเล่นกันค่อนข้างเยอะ พับ จี Mobile เล่นได้ค่อนข้างลื่นปัดซ้ายปัดขวานี้ไปได้ตลอดนะครับมันกำลังดีอ่ะมันรู้สึกกดแล้วมันมันมือมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบโทรศัพท์เครื่องนี้ก็คือน้ำหนักของตัวเครื่องมันไม่หนักเวลาถือเล่นเกมนานๆมันก็ค่อนข้างลื่นนะครับอ่ะมาต่ออีกเกมหนึ่งเกมนี้ Harry Potter เอาใจสาวก Harry กันนิดนึงนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่แบบว่าเน้นเรื่องของสีสันเน้นความสนุกแล้วกันไม่ได้เน้นแนวซีเรียสขนาดนั้นเนาะสีจอเนี่ยแหละอย่างที่ผมบอกพอมันเป็นจอ AMOLED ที่เขาให้มาสวยมากอ่ะเดี๋ยวเราไปฮอกวอตส์กันครับ อ่ะนี่ครับโอ้โหมาเป็นเกมแบบสามมิติภาพสวยมากซึ่งเครื่องนี้สามารถปรับสุดได้นะครับแล้วก็ความลื่นเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็คือลื่นเลยลื่นแบบลื่นจริงๆนะครับอุ้ยสีสวยอ่ะอันนี้เป็นเกมใหม่ที่ผมเพิ่งโหลดมาลองด้วย อ่ะไป warp ช่วงโหลดฉากมันก็จะมีแบบอาการแบบสะดุดนิดนึงอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติตอนแบบเวลาโหลดเกมอยู่แล้วแต่ว่าตอนที่เล่นน่ะไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดถือว่าลื่นนะครับ นี่ สวยงามเนี่ยเดินเล่นได้นะครับเดินเล่นอะไรต่างๆได้ ก็เรียกได้ว่าเกม Harry Potter ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดในการเล่นนะครับใครที่แบบชอบเล่นเกมแบบแนวเนื้อเรื่องชอบสีสันสดใสอะไรต่างๆเจ้าตัว Infinix เครื่องนี้ตอบโจทย์เล่นได้ปรับสุดไม่มีปัญหาเลยครับก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการเล่นเกมเนี่ยมันเล่นได้แบบดีสุดๆเลยนะครับก็คืออยากจะเล่นเกม Genshin ROV อะไรต่างๆเล่นได้หมดทีนี้ผมขอมาโม้เรื่องพัดลมตัวนี้หน่อยเพราะว่าพัดลมตัวนี้ผมรู้สึก happy มากๆนะครับคือนอกจากที่มันจะเป็นพัดลมเนี่ยมันเป็นแท่นชาร์จ wireless ด้วยนะครับคือถ้าลองมองดูอ่านดูดีๆเขาจะมีเขียนไว้เลย output ห้า วัตต์ เจ็ดจุดห้า วัตต์ สิบห้า วัตต์ คือนอกจากการที่ให้พัดลมเนี่ยมันพัดเพื่อระบายความร้อนได้มันสามารถชาร์จแบตได้นะก็วิธีใช้งานไม่ได้ใช้ยากเอาตัวนี้เสียบ Type C นะครับเขาจะเป็น Type C เนาะแล้วก็เข้าไปเสียบกับอะแดปเตอร์ชาร์จพอเสียบปุ๊บนะครับเขาก็จะมีไฟ อาร์ จี บี สว่างขึ้นมาซึ่งไอตัวไฟ อาร์ จี บี เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับก็ดูสวยงามดีแล้วก็ นี่เย็นด้วยเฮ้ยตัวนี้คือเย็นมากโหเย็นแบบเย็นเลยเอางี้เดี๋ยวผมเอากล้องส่องความร้อนมาลองวัดให้ดูว่ามันเย็นกว่าปกติขนาดไหนเนี่ยถ้าสมมติเอากล้องตัววัดความร้อนความเย็นมานะครับจะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีความเย็นที่แบบเย็นขึ้นมาสุดๆเลยนะครับอันนี้คือผมจะลองตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วลองวัดให้ดูนะครับแล้วหลังจากที่วัดเสร็จผมก็เลยลองส่องดูมันมีไอน้ำขึ้นเลยนะคือมันเย็นในระดับที่แบบว่าเกือบจะศูนย์องศามันเย็นแบบเย็นมากๆอันนี้คือถ้าตั้งกระป๋องน้ำแข็งป๋องโค้กน้ำโค้กน่าจะเย็นอยู่นะครับอันเนี้ยเราก็เอามาแปะในโทรศัพท์มือถือแล้วหลังจากแปะเสร็จปุ๊บเนี่ยผมบอกเลยเป็น wireless charge ด้วยคือเล่นเกมไปชาร์จแบตเตอรี่ไประบายความร้อนไปเพราะว่าปกติเวลาเราชาร์จแบบไร้สายเนี่ยมันจะร้อนอันเนี้ยชาร์จไร้สายไม่ร้อนแน่นอนคุณก็เล่นเกมยาวๆไปเลยนะครับอันนี้คือแบบฟินๆเลยผมใช้คำพูดว่าของแถมที่เขาแถมมาให้เนี่ยดีมากนี่เขามีเขียนเลย Max Charge Cooler นะครับเนี่ยมีเขียนเอาไว้ Max Charge Cooler ก็ชาร์จแบตด้วยเย็นด้วยซึ่งไอตัวพัดลมตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันมีความหนักแค่เจ็ดสิบแปดกรัมพอใส่เข้าไปปุ๊บอ่ะถือถามว่าหนักไหมมันก็หนักหนักขึ้นแหละเออแต่ก็ได้ความเย็นเข้ามาแลกนะครับผมอ่ะทีนี้นอกจากในส่วนตัวพัดลมนี่เขาแถมมาให้ที่เป็นกิมมิคแบบเท่ๆอย่างนี้นะครับเรามาพูดเรื่องของ เอ ไอ ดีกว่าเพราะว่าหลังๆมาที่ผมได้ทดสอบในส่วนของตัวโทรศัพท์มือถือมาเนี่ยมันจะมี เอ ไอ แบบหลากหลายอย่างเยอะมากซึ่งเรื่องตัวนี้เขาก็มี เอ ไอ มาให้เยอะมากๆเช่นกันนะครับมีอะไรบ้างไปลองดูกันฟังก์ชันแรกเป็นฟังก์ชัน cut out นะครับคือเนี่ยผมมีรูปตุ๊กตาอยู่ใช่ไหมผมจะคัดออกปกติแล้วต้องมานั่ง die cut อันนี้เรากดค้างไว้ที่รูปตุ๊กตาปั๊บเนี่ยมันก็ดึงรูปออกมาจากพื้นหลังได้นะครับเราก็จะกลายเป็นแบบว่าได้ไฟล์รูปภาพที่แบบไม่มีพื้นหลังออกมาเลยเอออันนี้ก็ถือว่าโอเคมากต่อมาฟังก์ชัน เอ ไอ Eraser แล้วกันฟังก์ชันลบคนออกนะครับผมมีไปถ่ายรูปไอพิสิทธิ์นักทำลายมานี่มาเกาะตู้เย็นเดี๋ยวกูตู้เย็นพังนะครับผมกดลบเลยปั๊บแล้วก็ให้มัน process นะครับลบออกไปได้ถามว่าความเนียนเนียนระดับไหนต้องใช้คำพูดว่าประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันมันไม่ได้ดูแบบเนียนถึงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้นะครับและมีฟังก์ชันหนึ่ง เอ ไอ ขยายภาพนะครับก็คือสามารถใช้ เอ ไอ เนี่ยในการ gen ภาพให้มันกว้างขึ้นได้อ่ะผมก็มีภาพนี้นะครับที่อยู่ในสตูดิโอเนาะผมก็ให้ทำการ generate ภาพออกมานะครับก็จะเห็นว่าภาพมันมีการขยายใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องความถูกต้องเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้แบบถูกต้องเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าถามว่าเนียนไหมก็ถือว่าเนียนได้ในระดับหนึ่งสำหรับใครที่แบบว่าเผลอถ่ายรูปมาแล้วแคบเกินไปก็ใช้ฟังก์ชันตัวนี้เพิ่มได้นะครับหรือจะเป็นในเรื่องของ เอ ไอ เพิ่มความคมชัดอันนี้ผมก็มีรูปที่ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้มานะครับความคมชัดมันก็ชัดในระดับหนึ่งแหละแต่ถ้าเราอยากจะให้มันชัดมากยิ่งขึ้นเราก็ใช้ เอ ไอ ตัวนี้ในการเพิ่มความคมนะครับก็เนี่ยอันนี้ก็เป็นภาพที่ gen ออกมาก็จะได้ความชัดที่ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวฟังก์ชัน Circle to Search นะครับก็คือวงวงปั๊บแล้วอยากจะ search อะไรอย่างเช่นอันนี้ผมอยากลองหาเจ้าวัตถุตัวนี้วงปั๊บและกด search ไปนะครับมันก็จะมีการค้นหามาให้ว่าไอ้รูปภาพตัวนี้มันคืออะไรนะครับหรือจะมีในส่วนของตัวนี้อารมณ์คล้ายๆแบบผู้ช่วยส่วนตัวแล้วกันปุ่ม power ที่เรามีอยู่เนี่ยครับถ้าสมมติเรากดค้างปั๊บมันก็จะมีในส่วนของตัว DeepSeek อาร์ วัน นะครับขึ้นมาเพื่อช่วยรอในการสั่งการของเราแต่ตัวเนี้ยเขาจะใช้ชื่อว่าอะไรนะ Folex นะครับ Folex อันนี้ก็จะเป็นของทาง Infinix เอาไว้ แต่ถามว่ามันรันด้วยอะไรนะครับ มันก็จะรันด้วยตัว DeepSeek อาร์ วัน เนี่ย มันจะมีขึ้นมาเลยว่า DeepSeek อาร์ วัน นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการใช้รูปแบบไหน หรือว่าเราอยากจะพิมพ์อะไรต่างๆ อันนี้ก็สามารถพิมพ์ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะนอกเหนือจากในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ยังมีในส่วนของฟังก์ชัน เอ ไอ Record Summarize นะครับผมที่สามารถสรุปเสียงได้ เช่น อารมณ์เหมือนกับว่าผมไปนั่งเรียนมาใช่ไหมครับ แล้วแบบเฮ้ยฟังไม่รู้เรื่องเลยเรากดอัดเสียงไว้ แล้วก็ให้ตัว เอ ไอ เนี่ยสรุปออกมาเป็นสั้นๆได้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Document นะครับผมโยนไฟล์ พี ดี เอฟ เข้าไป แล้วให้มันสรุปออกมาแบบสั้นๆ ก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว เอ ไอ Call Translate เวลาที่เราโทรศัพท์กับเพื่อนที่เป็นต่างชาติเนี้ยอยากจะให้แปลออกมาเนี่ยก็สามารถแปลได้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ายังไม่รองรับภาษาไทย ก็อันนี้รอดูอนาคตว่า Infinix เนี่ยจะอัปเดตออกมาให้รองรับภาษาไทยได้หรือเปล่า ถ้าสมมติใครที่แบบไม่ได้เก่งภาษาไทยอยู่แล้วเก่งภาษาอังกฤษภาษาอื่นภาษาจีนเงี้ยแปลจีนให้เป็นอังกฤษก็สามารถทำได้นี่ก็ลองดูแล้วกันนะครับแล้วก็ยังมีอีกอันนึงนะครับที่เป็นฟีเจอร์แปลกๆดีนะครับก็คือใช้ สอง นิ้วปัดจอนะครับอย่างเนี้ยผมปัดจอลงปั๊บมันจะมีกล่องข้อความขึ้นมานะครับแล้วเราเอากล่องข้อความตัวนี้ไปล้อมตรงบริเวณที่เราอยากจะแปลภาษานะครับพอกดปั๊บมันก็สามารถแปลให้ทำให้เราไม่ต้องแบบนั่งคัดลอกข้อความหรือ capture หน้าจอไปยังอีกหนึ่งแอป แล้วกดแปลอันนี้ใช้ค่อนข้างสะดวกมากถือว่าค่อนข้างดีนะครับอ่ะทีนี้นอกเหนือจากในเรื่อง เอ ไอ เรื่องของการเล่นเกมเรื่องของดีไซน์ต่างๆ พูดไปเยอะแล้ว เรามาดูรูปถ่ายกันบ้างดีกว่านะครับว่าถ่ายรูปออกมาเป็นอย่างไรบ้าง อย่างแรกพามาดูกล้องเซลฟี่กันก่อนนะครับอันนี้ให้พิธีกรเรานะครับสาวสวยเราไปลองถ่ายเซลฟี่มาก็ต้องบอกว่ามันเป็นกล้องถ่ายรูปที่ถ่ายเน้นเนียนนะครับเน้นความเนียนเพราะว่าตัวกล้องหน้าเนี่ย สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับก็ได้ skin tone ที่ผู้หญิงน่าจะชอบ ผมใช้คำว่าผู้หญิงน่าจะชอบแล้วกันคือจบหลังกล้องถ่ายมาปุ๊บไม่จำเป็นต้องใช้แอปพลิเคชันใดๆในการปรับแต่งนะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัวกล้องหลังบ้างดีกว่านี่ถ่ายออกมานะครับดูแบบ เรียกว่าผิวเนียนแต่ detail รายละเอียดอย่างเช่นพวกก้อนเมฆอะไรต่างๆเนี่ยยังคงเก็บออกมาได้ หรือถ้าสมมุติไปถ่ายกับใบไม้ต่างๆ ก็ยังคงได้สีที่ค่อนข้างเขียวขจีเขียวสดอ่ะผมผมใช้คำพูดว่ากล้อง Infinix มันแอบมีการเร่ง contrast ขึ้นมานิดหนึ่งละกันเนาะหรือจะเป็นการถ่ายภาพบุคคลหน้าชัดหลังเบลอร์ ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันในการรองรับในการถ่ายเช่นเดียวกันนะครับถามว่ามันชัดขนาดไหนก็กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลอ่ะ เอฟ หนึ่งจุดแปดเก้า อันนี้มันก็แบบชัดเหลือๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของการถ่ายวิดีโออันนี้ผมมีการถ่ายวิดีโอมาฝากเป็นวิดีโอแบบ สี่ เค ลองไปดูกัน ซึ่งกล้องหลังเนี่ยมันจะถ่าย สี่ เค หกสิบ เฟรมได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูกล้องหน้ากันบ้างดีกว่า
นี่คือกล้องหน้าวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะ ถ้าเปิด โฟร์ เค สามสิบ เฟรมก็คือจะไม่มีกันสั่น อ่ะ เราพาเดินทัวร์สวนออฟฟิศกันดีกว่า นี่นะ ชึบชึบชึบ อ่า นี่ อันนี้ก็คือต้นไม้ของออฟฟิศเรานะ ห้ามเดินชนนะ เดี๋ยวล้ม
และนอกเหนือจากนี้มันจะมีพวกการถ่ายโหมดแบบโหมด slow motion ได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี สองร้อยสี่สิบ เฟรมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพโยนปิงปองแล้วก็ลองถ่ายให้ดูแล้วกันว่ามัน slow ได้ขนาดไหน ก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของตัวกล้องก็ถามว่ากล้องแย่ไหมสำหรับส่วนตัวผมนะไม่แย่ถือว่าทำออกมาได้ดีตอนแรกผมยังคิดอยู่ว่าแบบเฮ้ย Infinix อะทุกครั้งที่ผมได้ทำมารีวิวเงี้ยมันจะเน้นเกมมาเยอะเลยคือเน้นแรงเน้นเกมกล้องอาจจะแบบอยู่กลางๆแต่รอบนี้ต้องบอกตรงๆว่า Infinix จูนในเรื่องของตัวกล้องออกมาได้ดีมากกว่าเดิมมากๆนะครับก็ถ่ายอะไรออกมาเนี่ยได้ดูสวยดูดีอะสมมติแบบอยากจะถ่ายใกล้ๆ macro เงี้ยมันก็ทำได้นะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจมากสำหรับเจ้าตัว Infinix GT 30 Pro เริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับตัว RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก แต่ถ้าสมมติใครอยากได้แบบสุดๆ ตามเซตนี้เลยนะครับ มีพัดลมแถมด้วย ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะได้ตัว RAM สิบสอง ROM ห้าร้อยสิบสอง แทนนะครับ ก็ลองดูแล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนรอบหน้า อยากให้รีวิวอะไรอีก หรืออยากจะคอมเมนต์พูดคุยเกี่ยวกับอะไรตัวนี้ ก็ลองคอมเมนต์สอบถามมาเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะคอยเข้าไปตอบคอมเมนต์ให้แล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ